หาใส่มองครับ หลังจากว่างเว้นจากภารกิจการงาน อยู่เฮือนบ่ได้ครับ มันฮ้อนครับ ใส่มองครับ ใส่มอง มองกะบ่ถี่บ่ห่างปานใดครับ สามหา ว่าจมลงอยู่ นี่สุดเลิกแล้วในซ้ำนี่ มันคือบ่ค่อยจมปานใดวะ
เดี๋ยวมันก็ลงครับ
อันนี้ก็ลงวะ เป็นได เป็นได เออ เจ้าคือได้แต่มองเนาะ อยู่ท่งอยู่ท่ามคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ หาอยู่หากิน
อันนี้ก็ใหม่นะครับ
เฮาใส่เสร็จแล้วเฮาก็สิมารอลุ้นกันครับ พยายามมองกันครับ หมานแล้ว หมานแล้ว พุ่น ดินแถวๆ อยู่พุ่นน่ะ เออ ปลาขาวตัวงามอยู่เด้เนาะ ใส่มองสามหาเด้ครับมื้อนี้ หาอยู่หากินคือเก่าแล้วมื้อนี้ นั่น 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 โอ้ พุ่น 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 โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ใส่เนาะ เอ้ย พี่ครับ เพีย
บ่ได้เอาปลาแยงมา
เดี๋ยวเนี่ยมาใส่ หมานแล้ว หมานแล้ว
โอ้ ใส่ตัวนี้ไปหาค่ำก็ได้ หาล้างถุงแล้วนี่ โว้ บ่ได้ซื้อดอก ตะป่วยตะลอยอัน
หมานบัดนี้แม่นบ่ พุ่น สองตัวมันตัวนี้ ติดโบกเดียว ไปต้มแล้วนี่ ต้องใส่สิขี่มอไซค์ไปเอาเครื่องเลยนี่
มอไซค์เสีย
โบกเดียวสามตัวเลย จัง ที่สี่ครับ โบกเดียวเห็นบ่นั่นน่ะ บอกแล้วไง เสี้ยนดำนี่ลุยยังวะ แต่เสี้ยนดำนี่ลุยนะ
ตั้งเครื่องถ่าโลด
สูบน้ำออกจากตรงนี้ไม่รู้ ปลาขยง ปลาขยง เหน็บใส่กางเกงส่งไหม โบกเดียวมาเลย สิยามมองกับสิยามบาดเนี่ย
ล้างถุงได้จัก 3,000 คน
นี่ นั่น บอกแล้ว หมานจ้อย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สามโบกเลย โอ้ สามตัวเลยพุ้นน่ะ คักอยู่ดอก เซียนปุ๋ยกับเซียนนั่น ไผสิมาสู้เซียนดำเลยเนาะ บ่มีหยังมาการันตีเฮาได้ดอก ว่ายามยามใดสิได้บ่ <laughs> ต้มปลามูล ต้มปลามูล นี่เครื่องแม่ คักขนาดเลยเครื่อง ปลามูลเด้อพี่น้องเด้อ